สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับผม ประจำค่ำคืนวัน อังคารที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ สำหรับเมื่อคืนนี้สามรัฐ มีอังกฤษเข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ วิ่งบนรุ่นล่างศูนย์มาอย่างเดียวนะครับ เจาะไม่มาสามรัฐเดสมอเร่หมดนะครับ เมื่อคืนนี้ อย่าว่าแต่สามรัฐและยันดาวโจนเลยครับแสดงว่ายังไม่เดินครับ ในเมื่อยังไม่เดิน รับชมรับฟังเบื้องต้นก่อนเนาะ หรือถ้าอยากจะตามเบาๆแล้วกันนะครับ วันนี้อังกฤษเปิดที่ลบครับ เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ครับ เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ตอนที่ผมคิดอังกฤษขึ้นบวกครับ ผมก็เลยจับที่บวกนะครับ เก้าแต้มบนล่างเบิ้ลไหมระวังเบิ้ลครับ ใครชอบเล่นเบิ้ลลองจัดต่อนะครับ เมื่อวานอังกฤษเบิ้ลแล้วนะครับ เมื่อวานเบิ้ลแล้วอาจจะเบิ้ลอีกนะครับ ก็วันนี้ในสูตรที่จับได้ชอบเก้าครับ ชอบตัวเปิดครับวิ่งบนรุ่นล่างเก้านะครับ วิ่งบนรุ่นล่างเก้า ถ้าถูกใจจัดแล้วกันนะครับ วิ่งบนรุ่นล่างเก้าครับ สี่เก้าห้าศูนย์ครับ จับที่บวกนะครับ ถ้าลงลบตัวใครตัวมันนะครับ สี่เก้าห้าศูนย์ครับ แปดเก้าเก้าศูนย์ครับ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ครับ มาศูนย์เข้าไปครับผม มาศูนย์เข้าไป พูดถึงเจ็ดเก้าก็สวย พูดถึงเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า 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 โอเคครับ เจ็ดเก้าไปหนึ่งหางครับ เจ็ดเก้าไปหนึ่งหางครับ ร้อยมาศูนย์นะครับ ศูนย์เจ็ดเก้านะครับ ศูนย์สี่เก้า ศูนย์แปดเก้า ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้า นะครับ แล้วก็ตองศูนย์ครับ ก็สำหรับอังกฤษได้แนวนี้ครับ